ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น และพระอรหันต์อริยตสาวก ในพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆ พระองค์ ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถรานุเถระทุกรูป และเพื่อนสหธรรมิกทุกท่าน ขอเจริญพรแด่สาธุชน ผู้มีจิตศรัทธา ใคร่ในธรรมทั้งหลาย กระผมอาตมาภาพ มีฉายาว่า รัตโนภิกขุ เป็นเจ้าอาวาสวัดไทยธรรมดา นอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ เป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ 23 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปัจจุบันอยู่จำพรรษาที่วัดไทยธรรมดานอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ บัดนี้จักได้สาธยายพระไตรปิฎกแห่งมหาวรรค อานิสงส์การเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ในการพรรษาพุทธศักราช 2565 ล่วงมา ได้รับการมอบหมายโดยคณะสงฆ์สหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป ให้กระผมอาตมาภาพสาธยายเป็นลำดับต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya satavassāni sattadvinnaṃ phalānaṃ aññataraṃ phalaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave satavassāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro Satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya: Chavassāni, pañcavassāni, cattāri vassāni, tītīni vassāni, dvevassāni, ekaṃ vassaṃ pe tiṭṭhatu bhikkhave, ekaṃ vassaṃ. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya: Sattamāsāni tassa dvinnaṃ balānaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Tiṭṭhantu bhikkhave sattamāsāni. Yo hi koci bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya: Chamāsāni, pañcamāsāni, cattāri māsāni, tīṇi māsāni, dvemāsāni, ekaṃ māsaṃ. Aṭṭhamāsaṃ pe tiṭṭhatu bhikkhave aṭṭhamāso. Yo hi ko bhikkhave ime cattāro satipaṭṭhāne evaṃ bhāveyya: Sattāhaṃ tassa dvinnaṃ balānaṃ aññataraṃ balaṃ pāṭikaṅkhaṃ diṭṭheva dhamme aññāsati vā upādisese anāgāmitā. Ekāyano ayaṃ bhikkhave maggo sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevaṃ samatikkamāya dukkhadomanassāyānaṃ atthaṅgamāya ñāyassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhāne. Iti yantaṃ vuttaṃ imetaṃ paṭicca vuttanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Mahāsatipaṭṭhānasuttaṃ niṭṭhitaṃ navamaṃ.
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ ตลอด 7 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 7 ปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ ตลอด 6 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่งพึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนี้ ตลอด 5 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ ตลอด 4 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ ตลอด 3 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ ตลอด 2 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 1 ปี เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 1 ปียกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 7 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง 7 เดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 6 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 5 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 4 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 3 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนี้ตลอด 2 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนี้ตลอด 1 เดือน เขาพึงหวังผลสองประการ อย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ อย่างนี้ตลอดกึ่งเดือน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง กึ่งเดือนยกไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พึงเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่นี้อย่างนี้ตลอด 7 วัน เขาพึงหวังผลสองประการอย่างใดอย่างหนึ่ง คือพระอรหัตผลในปัจจุบันหนึ่ง หรือเมื่อยังมีอุปาธิเหลืออยู่ เป็นพระอนาคามีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นไปอันเอก เพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อล่วงความโศกและปริเทวะ เพื่อความดับสูญแห่งกองทุกข์โทมนัส เพื่อบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานทั้งสี่ประการฉะนี้แล คำที่เรากล่าวดังพรรณนามาฉะนี้ เราอาศัยเอกายนมรรคกล่าวแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นยินดีชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาคแล้วฉะนี้แล การสาธยายพระไตรปิฎกสุตตันตปิฎก ทีฆนิกายมหาวรรค ในมหาสติปัฏฐานสูตร ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ ขอความผาสุกความเจริญ ในพระสัทธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งสี่ทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้